นะครับผมไม่นานนะครับ <Wow. S 1> ก็สามารถเข้ามาที่แอปทูมอนิวเล็ตนะครับจะเห็นนะครับผมเห็นไหมครับเข้ามาแล้วนะครับผม100บาทนะครับถอนได้จริงนะครับทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกคนนะครับผมสําหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนรับเงินเข้าทูมินิวเลตฟรีแบบไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็สามารถทําได้จริงนะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงด้วยนะครับแอปตัวนี้นะครับก็จะเป็นแอปหาเงินเข้าทูมินิวเลตนะครับทุกคนเพียงเรานะครับผมทําการเก็บสะสมเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอด้านนี้นะครับทุกคนก็จะได้รับเหรียญเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมทําให้ดูนะครับนี่นะครับมันจะเป็นวิดีโอเหมือน YouTube เลยนะครับแล้วก็นะครับผมถ้าวงกลมตรงนี้มันเต็มนะครับเราก็จะได้ร มินิวเลตได้ที่ด้านนี้เลยนนเองนะครับการหาเหรียญมีเยอะแยะมากมายนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดเลยนะเอ็นนะครับดูให้จบนะทุกคนจะได้เข้าใจนะครับที่สําคัญนะครับก็แลกเข้าทูมินิวเลตขั้นต่ํา10บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองแลกสัก100บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ นึงนะครับผมไม่นานนะครับก็สามารถเข้ามาที่แอปทูมันนิวเล่นนะครับจะเห็นนะครับผมเห็นไหมครับเข้ามาแล้วนะครับผม100บาทนะครับถอนได้จริงนะครับทุกคนก็นะครับผมสําหรับใครที่อยากเข้ามาทํานะครับดูให้จบนะครับผมเพราะว่าผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดแอปก่อนนะ แล้วสําหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คําอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมแอปแจกเงินฟรีโหลดได้เลยนะครับอย่าลืมใส่รหัสคาเชิญตามนี้นะครับแล้วก็กดลิงก์สีฟ้าเพื่อเข้าดาวน์โหลดได้เลยนะครับมันจะพาเรานะครับผมเข้าไปดาวนโหลดที่เพจโต้นะครับนี่นะครับกดโหลดได้เลยนะนี่นะครับผมหลังจากที่เรากดโหลดและกดเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมเขาก็จะให้เรากดอนุญาตนะครับเราก็กดอนุญาตไปนะและเขาก็จะแจกนี่นะครับผมเงินให้เราฟรีนะครับ225บาทนะครับผมก็กดเปิดเพื่อรับไปเลยนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมสําหรับหน้านี้นะครับทุกคนก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับผมเราจะได้รับเงินนะครับผมจํานวนอยู่ที่300บาทนะครับอันนี้เราก็สามารถกดเล่งได้ที่ตรงนี้นะครับผมถ้าตรงนี้นะครับทุกคนมาครบ300ตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้รับเงินไปนั่นเองนะครับผมก็สามารถถอนได้นะครับสําหรับตรงนี้นะแล้วถัดไปนะครับผมก็มาล็อกอินเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับผมเราจะได้รับเหรียญเพิ่มนะครับทุกคนมากดที่ตรงนี้นะครับผมนี่นะ แล้วเราก็ล็อกอินไปเลยนะครับผมก็จะล็อกอินทาง Google นั่นเองนะครับนี่ครับทุกคนหลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รับเหรียญมานะครับผมก็สามารถกดรับได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดที่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะเป็นรูปดินสอนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วเรานะครับผมก็ใส่รหัสคำเชิญไปตามนี้ได้เลยนะครับก็จะได้รับเหรียญมาเนี่นะครับผมนี่นะ y a c d QM นะครับเราจะได้มา1 5 0 0เหรียญนะครับเหรียญนี้นะครับผมสามารถถอนเป็นเงินเข้า t r u อนิวัลเหรียได้นะครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับผมมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะสังเกตเห็นนะครับเราสามารถมาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับผมที่ตรงนี้นะครับผม Setting นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มาเลือกนี่นะครับผมก็จะเป็นภาษานะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการหาเหรียญแบบง่ายๆทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อเอาเหรียญไปถอนเงินเข้าทูมิเ a อเรตนะครับวิธีการหาเหรียญนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะกดรับเหรียญตรงนี้นะครับผมนี่นะครับมันมีให้ตลอดทั้งวันนะครับเราสามารถกดรับแบบนี้ได้เลยนะแล้วนะครับผมก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินรับเงินประจําวันนะครับหรือว่าภารกิจหรือว่าชิงวงล้อนะครับ สามารถเข้าไปดูแต่ละอันได้เลยนะครับภารกิจประจําวันก็คือสามารถทําได้ทุกวันนะครับเพียงแค่เรานะครับผมทําการดาวน์โหลดแล้วก็เล่นแอปของเขานะครับผมก็จะเป็นการดาวน์โหลดเล่นแอปต่างๆนะครับเราจะได้อยู่ที่10บาททุกวันเลยนะครับทุกคนอันนี้ทําได้ทุกวันนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมหมุนวงล้อรับเหรียญฟรีนะครับตรงนี้ก็สามารถมาทําได้นะครับที่สําคัญนะครับผมสําหรับรางวัลใหญ่ตรงนี้นะครับเพียงแค่เราคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับ ถ้าจำนวนตรงนี้นะครับผมมันครบ300พอดีนะครับเราก็จะสามารถถอนออกได้นะครับแล้วก็นะครับผมถ้าเราอยากมีสิทธิ์คลิกเพื่อเล่งแบบนี้นะครับเราต้องนะครับผมทำภุรกิจเชิญเพื่อนนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับผมตรงนี้นะครับทำทำธุรกิจดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปนะครับผมมี2แอปนะครับเราจะได้เล่งอยู่ที่2ทีนะครับกดรับแบบนี้นะทุกคนมันจะพาเราเข้าไปดาวน์โหลดที่เพจสโตนะครับแล้วก็ทาตามภารกิจที่มันบอกนะการดาวน์โหลดแอปเดี๋ยวผมบอกแบบละเอียดเลยนะครับผมเพราะต้องทํานั่นเองนะครับมันได้เหรีย การใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับเราจะได้มาอยู่ที่1,500เหรียญผมได้บอกไปแล้วนะครับต้องใส่นะครับทุกคนไม่งั้นนะครับทุกคนก็จะไม่ได้1,500เหรียญเลยนะครับแล้วก็มีอย่างนี้นะครับจะเป็นการดูวิดีโอหน้าที่2นะครับสําหรับการดูวิดีโอตรงนี้นะครับทุกคนมันจะเหมือน YouTube เลยนะครับแต่ว่าเราสามารถรับเหรียญได้เช่นกันนะครับกดดูวิดีโอตรงนี้นะครับเห็นไหมทุกคน ถ้าเราดูนะครับผมแต่ละกี่นาทีนะครับมันจะบอกอยู่นะครับว่าเราจะได้กี่เหรียญนะครับที่สําคัญนะครับเรานะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้ด้วยนะครับถ้าวงกลมมันเต็มประมาณนี้นะครับแอปเหมือน YouTube ทั่วไปนะครับแต่ว่าสามารถถอนเงินได้นะครับแล้วสาหรับการถอนเงินนะครับผมเราต้องทําภารกิจก่อนนะครับผมก็คือการดาวน์โหลดแอปอย่างน้อย1แอปนะครับถึงเขาจะเปิดการถอนเงินให้กับเราในเอ็นะครับทุกคนก็คือนะครับผมเราต้องมาดาวน์โหลดแอปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับเราต้องเลือกแอ เลยนะครับผมมีหลายแอปนะครับอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างเป็นแอปตัวนี้นนเองนะครับผมนี่นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ดูนะครับผมว่าเขาให้เราทําอะไรนะครับนี่นะนี่นะครับผมรับและเปิดแอปนะครับผมก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปที่เพจสโตนะครับเราก็จะได้อยู่ที่21,000ห่นเหรียญแล้วนะครับแล้วก็ใช้แอปสัก 2- อสนาทีในวันถัดไปนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเปิดแอปของเขาค้างไว้นะครับผมสัก2อสนาทีนะครับผมเล่นแอปของเขาประมาณนี้นะครับผมเราจะได้อีก10,000เหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทํานะครับผมกดรับแบบนี้นะครับทุกคนมันจะพาเราเข้าไปดาวน์โหลดนะครับผมที่ g l e ก l a y s t o r ตนะครับกดดาวน ที่เมื่อตะกี้บอกได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมเล่นแอปของเขาอีก2-3นาทีนะครับ แค่นี้เองนะครับทุกคนสําหรับการทําภารกิจดาวโหลดแอปนะครับโหลดได้ทุกแอปเลยนะครับทุกคนแลวก็จะมีนะครับผมการถอนเงินตรงนี้นะครับผมได้บอกไปแล้วนะครับเราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับผมสําหรับการถอนนะก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ติดปัญหาอะไรนะครับผมสามารถสอบถามผมได้เลยนะครับอันสุดท้ายนะครับผมจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมบอกไปแล้วนะครับเชิญเพื่อนนะครับผมเราก็จะได้รับเป็นส่วนแบ่งรายได้มาด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับแอปนี้สามารถถอนได้จริงทําฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับใครที่ไม่เคยทานะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับดู คลิปนี้จบแล้วก็รีบทําตามผมได้เลยนะ